รออยู่แต่เก้าก็สิไปกวักไปนั่นอยู่
บ่ได้แล้วบ่ลูกออกแล้วบ่ลูก เอามีดอยู่บ่ลูก
เอาแล้วเอาแล้ว
ลึกค่ะ ลึกแล้วเสร็จแล้วเพิ่นเพิ่นลองลามเอาลูกฟันแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ถึงดินเลย
ไม่ลึกพอ บ้านหลังนี้สูง
น้ำลึกมากเลย
น้ำลึกมากค่ะ
ขนาดอยู่นี่สูงนะนี่บ้านหลังนี้
นี่ลูกสาวบอกเฮ็ดบ้านสูงจัง
มีแตลูกไส้สามไส้เพิ่นนี่
สามจังไหนสี่
โอ้ย
สี่ไส้บ่
ตัวเอื่อยค่ะ
ยานยาน
บ่ได้บ่ได้ผู้หญิงบ่โคตร
ยานสาวขึ้นหา ลูกบ่าวบ่
บ่มีผู้หญิงบ่โคตร
บ่มีผู้หญิง
เอาคือมีแต่ถังล่ะของมันไปใส่เลย
บ่จะเอาไปเปลี่ยนแก๊ส
เอาลูกรับไปนั่งปนลูกเดี๋ยวไปนั่งปนลูก
แล้วก็ปลูกลูกข่อยมันมาของปลอมมันน่ะข่อยเลยกินซื่อ
นั่งนั่ง นั่งนั่งปนลูกเดี๋ยวลูกนมนมนมเพื่อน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 
และเอาขึ้น
ต้องนม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาว่า
แก
เขาอยู่
ไปนั่งคน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาว่าของถังปลอมมาซั่น
นั่งไป ไปนั่งนั่งเต็มหลาน
ถังปลอมก็มีเนาะ
บ้านนี้มีเสน่ห์ อยู่ๆล็อกเรืออยู่
พี่เดี๋ยว ให้เขาเรือเข้าไปก่อน
อ่ะดูเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
โทษนะคะโทษ
เดี๋ยว
ลูกไปก่อน
นะคะ
เดี๋ยวไปก่อน
อ่ะค่อยๆไปเลยบ่ลูกไปเลยบ่ลูกอ่ะนั่งนี่นั่งนี่
กินอยู่ไสล่ะเพิ่นบอก
โชคดีแล้วเจ้าเพิ่นมาจากสุพรรณบุรีบ่ได้เฮ้ย
พ่อเจ้าอยู่ไสล่ะ
จ้า
ไอ้ตัวนั้นมันกินอาหาร
เขามาเขามาแจกแต่หนูบ่ทันได้ได้อีหยังได้ไดเพราะว่าหนูบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ให้แล้วให้แล้วให้ให้แล้วค่ะเมื่อกี้ให้แล้ว
ไอ้เจ็บให้ไอ้เจ็บไปตัว
ให้เข้าทางหน้าต่าง
ให้ลูกชายเจ้า
ก็ดูแลแม่กูหลังโอ้ยพ่อแม่พ่อพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บบ่ล่ะคะ
โอ้ยแม่ เดี๋ยวแกอังคารได้ลูก
ป่านนี้ข่อยตก ข่อยตกเรือฝรั่งว่าเนี่ย
โอ้ยลูกเอ้ย
รถรถฝรั่งว่าโอ้ยรถ
เรือไทยกับบ่ตกแม่นจังแม่นหัวสูง
ทหาร ตกไอ้รถรถทหาร
จังแม่นหัวสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียกก่อนเรือฝรั่งบอก
เรือไทยกับบ่ตก
คอยมาแจกของแป๊บเดียวเบิดเพราะว่าเขาประกาศ